วัตถุมงคล ดังของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ยันเกราะเพชรใช่ไหม
มีถ้ายันเกาะเพชรนี่ถ้าวัดท่าซุงนี่ด้วน เพราะไม่มีใครเรียนวิชาต่อด้วน
อ๋อจริงๆเป็นวิชา
ก็เป็นวิชาที่ว่าเป่ายันเกาะเพชรสะเดาะเคราะห์
อ๋อ อ๋อ
สมัยหลวงพ่อเป่านี่นะคนท้องอ่อนๆมานี่เด็กออกมานี่ยันติดหน้าผากเลยนะ
หืม เหรอ โอ
<laughs> ยันติดหน้าผากเด็กออกมาเลยนะสมัยหลวงพ่อ
้ วันนี้แม่หมูคิทเช่นจะพาเพื่อนๆมา วัด จันทารามหรือว่าวัดท่าซุง
อีก 400 เมตร กลับรถที่ถนนวัดท่าซุง
เป็นวัดดังของ จังหวัดอุทัยธานี
ตรงนี้ป่ะว่าเข้าทางนี้
ข้างหน้าข้างทางโน้น
เข้าทางนี้
เออ
อีก 200 เมตร เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนวัดท่าซุง
ป้าป้าแสดงว่าทำเสร็จ ทำตอนที่เรามาน่ะยังมีก่อสร้างอยู่เนาะ
ใช่
แต่มารอบแรกยังก่อสร้างอยู่เนาะข้างในเนาะ
ก็ หลายปีแล้วเนาะ
ใช่หลายปีมาก
นี่ทางเข้าวิหารแก้ว
จะมีลานจอดรถเข้าไปข้างในอ่ะ มีลานจอด
ลบ
หาที่จอดโล่งๆเลย ขึ้นไปอีก
คนไม่เยอะเท่าไหร่
ขึ้นไปอีกนู่นอ่ะฝั่งทางโน้นมีขึ้นไปอีก เพราะศาลาจะอยู่นู่น
อืม นี่นะ
อ๋อนี่ศาลาอยู่นี่
ศาลาอยู่ซ้ายมือ
ทางออก
กราบ หลวงพ่อฤาษีลิงดำ
ลมๆใช่ไหม
เออคุณทำถ้าฟังน้ำคุณเยอะแยะ เพราะว่าไก่เข้าอยู่ในอันนี้ยามันเน่า
นี่นะ
นู่นต้นไม้
โอเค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 
ลูกใครลูกมัน หันใส่กล่อง
อันนี้เป็นลูกชายแม่หมู
ถูกต้อง
ตัวใหญ่คือแม่
คนนี้คือแม่ตัวจริง
โอเค
น้องเอกกับน้องอิง
ต้องรอรถ
ใช่ใช่
แปดคนได้อยู่นะ
ได้ไหมล่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่วัด
โอ้คันโน้นดีกว่าเอาคันโน้นดีกว่า
ท่าซุงแล้วนะ เดี๋ยวเราจะไปข้างในกันก่อน
เอาคันสองเอาคันสอง ไป
สวนสมเด็จวัดท่าซุง พี่พา นักท่องเที่ยวไปไหนนะครับ
ไปปราสาททองคำครับ
ปราสาททองคำ
ไปปราสาททองคำครับเนื้อที่วัดท่าซุงนี่มี1,200 กว่าไร่นะครับ
โอ้
ครับผม อย่างว่าวิหารแก้วยังเข้าวิหารแก้วมายังครับ
ยังครับ
ครับผมรอบ่าย 2นะครับเดี๋ยวไปเที่ยวปราสาททองคำก่อนก็กลับมาก็วิหารแก้วเข้าได้ครับเพราะว่าเข้ารอบนี้ก็ยัน4 โมงเย็นอย่างปราสาททองคำนี่ก็ไม่ได้ปิดนะครับยัน4 โมงเย็นเหมือนกัน อย่างคำว่าวิหารแก้วบางคนก็ยังไม่เข้าใจนะครับ ว่าเป็นยังไงครับวิหารแก้ว100 เมตรเนี่ยครับวิหารแก้ว100 เมตรในความยาวของตัววิหารนะครับ100 เมตร ความกว้างของวิหาร48 เมตรครับประดับด้วยแก้วเรียกว่าวิหารแก้ว100 เมตร หลวงพ่อสร้างตั้งแต่พ.ศ. 2530เสร็จ33หลวงพ่อก็ตั้งใจสร้างไปเก็บร่างท่านโดยตรงอยู่แล้วนะอย่างว่า วิหารแก้ว100 เมตร แล้วพอนั่นก็รีบมาสร้างปราสาททองคำปราสาททองคำปูพื้นฐานได้แค่3 ปีละสังขารมาก่อนนะครับ อย่างปราสาททองคำข้างหน้านะครับเป็นทองภายนอกเป็นทองคำเปลวทั้งหมดนะครับจะไม่ดำ ยอดฉัตรบนแหลมๆนะครับ37 ฉัตรมีทั้งหมด3ชั้นนะครับอย่างปราสาททองคำนี่ก่อสร้าง33เสร็จ58ครับใช้เวลาก่อสร้าง20 กว่าปีหลวงพ่อฤาษีดำสร้างแค่3 ปีละสังขารมาก่อนครับไปละสังขาร เมื่อวันที่30 ตุลาคม พ.ศ. 2535 สิริหลวงพ่อได้อายุ76 ปีแต่หลวงพ่อไม่ใช่ละสังขารในวัดนะครับไปละสังขารที่โรงพยาบาลศิริราชเวลา 10 โมงเช้า 10 นาทีตั้งแต่หลวงพ่อละสังขารไปถึงตอนนี้33 ปีแล้วครับ อย่างปราสาททองคำนี่มีทั้งหมด3ชั้นนะครับชั้นที่2เป็นพระรูปทองคำแท้ๆเลยนะครับชั้น3เป็นพระโบราณในหลวงรัชกาลที่9เอามาถวายไว้ที่นี่นะครับ ขึ้นชมได้ทั้ง3ชั้นเลยครับแต่เข้าห้องน้ำอยู่ด้านหน้านี่นะครับห้องน้ำค่าโดยสารคนละ5 บาทครับ
อันนี้นะครับคือปราสาททองคำ เมื่อสักครู่ก็น่าจะได้ รับฟังข้อมูลของปราสาททองคำไปแล้วนะแม่หมูเนาะจากพี่ที่ก็เป็น
ปีแรกที่
เจ้าหน้าที่
ปีแรกที่เรามายังก่อสร้างอยู่นะพ่อเนาะ
ใช่ใช่จำได้อยู่เนาะ
อืม โอเคปักหาที่ร่มๆอยู่ดี
จริงๆแล้วในวัดท่าซุงนี้ก็มีจุดที่เป็นไฮไลท์ที่นักท่องเที่ยวถ้ามีโอกาสมาแล้วก็ต้อง เข้ามาชมนะอันนี้ก็คือปราสาททองคำ
ๆใช่
แล้วเดี๋ยวเราจะออกไปวิหารแก้วกัน วิหารแก้วนี้จะมีสรีระสังขารของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ
อืม
วันนี้เรามากันแบบร้อนๆเลย
แดดจัดมากวันนี้
นี่เป็นบริเวณโดยรอบ โอ้ดู หน้าพ่อหมีนี่ ร้อนร้อนร้อน สวัสดีค่ะ จะเห็นความสวยงาม ของการลงรัก ปิดทอง งานศิลปะของ ไทยเรา เป็นบรรยากาศภายใน ปราสาททอง สวยงามนะครับ แม่หมูกำลังกราบพระอยู่ ตรงนี้ก็จะเป็นการบอกเวลาเปิดปิดของ จุดต่างๆนะครับของวัดท่าซุง แผนที่วัดจันทารามหรือว่าวัดท่าซุงโดยสังเขป มีมหาวิหารแก้วเรือนไทย หรือว่าศาลาเก่า หลวงพ่อเงินไหลมาเทมา วิหารหลวงพ่อห้าพระองค์ วิหารสมเด็จองค์ปฐมมณฑปพระศรีอาริยเมตไตร มีตึกรับแขกมีมณฑปแก้ว หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ศาลาเยาวราชอันนี้ก็บอกติดต่อที่พักมีวังมัจฉาเป็นแพปลา แม้อากาศจะร้อนแต่ก็ยังมี สาธุชนนะครับ พุทธศาสนิกชน มา เที่ยวที่วัดท่าซุง อันนี้เป็นทัศนียภาพโดยรอบ อย่างที่บอกนะครับเมื่อสักครู่พี่ที่เป็นพนักงานบริการขับรถเนี่ย พื้นที่เนี่ย 1,500 ไร่โดยประมาณ อาคารที่เห็นด้านขวามือนี้สวยงามทีเดียว เป็นสถาปัตยกรรมน่าจะเรียกว่าแนวไทยประยุกต์นะ ถ้าผิดพลาดประการใดนี่พ่อหมีก็ต้องขออภัย เพื่อนๆที่รับชมคลิปนี้ด้วย ข้างบนนั้นก็จะเห็น พระพุทธรูปนะครับ หลากหลายองค์
แก้วน้ำวางไว้ที่เคาน์เตอร์ แก้วน้ำฝากไว้นี่เลยจ้าแก้วน้ำ
เอาข้างบนทำไมเย็นๆ หรือว่าติดแอร์
ติดแอร์ น่าจะติด ป้าก็ทำเหมือนปราสาทที่เราไปญี่ปุ่นตอนนั้นจำได้ไหม เขาจะให้วนๆขึ้นนะเนาะ
อ๋อ
แล้วเอาบัตรคิวอ่ะ
โอซากะ อ๋อ เป็นที่จัดแสดง พระพุทธรูป
เราต้องเดินวนฝั่งไหน
พระบูชา
ตามเขาใช่ไหม
อ๋อ มีคนสร้างมาถวาย อันนี้กำลังจะขึ้นชั้น3
ที่แอม โคตรลงตัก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 เลย หลายครั้ง อย่ารีบอย่ารีบ เห็นเขาเร็วเห็นเขาดังเปล่างานมันเมื่อย
ปีนะวิหารแก้ว
วิหารแก้ว
วิหารแก้วสร้าง30เสร็จ33 อันนี้
อันนี้เดือน
33เสร็จ58ใช้กี่ปี22ปี
โอ้ โอ้
3 ปีเสร็จเหรอ
ปราสาททองคำเนี่ยนะ
ครับผมแล้วลวดลายนี่นะไม่ใช่ว่าประชาชนช่างทั่วไปนะใส่ลวดลายนะลวดลายนะครับ
ในช่างกรมศิลป์เหรอ
ไม่ใช่ครับ เป็นพระมาจากอเมริกา มาใส่ลวดลายพระอเมริกาเพราะว่าวัดท่าซุงนี่มีสาขาที่อเมริกา
เป็นพระชาวอเมริกันเลย
ของไทยเลยครับวัดไทยพระไทยเนี่ยครับ
อ๋อพระไทย
แต่ในตอนนี้ก็ละต้องขาดไปแล้วนะ
อ๋อ
มาใส่ลวดลาย
แต่สมัยนั้นคือท่านไปจำวัดอยู่ที่
ที่อเมริกาครับผมวัดท่าซุงนี่มีสาขาอยู่ที่นู่นอเมริกา
อเมริกาอ๋อ วัตถุมงคล ดังของหลวงพ่อฤาษีลิงดำนี่ยันเกาะเพชรใช่ไหม
มีถ้ายันก่อเพชรนี่ถ้าวัดท่าซุงนี่ด้วน เพราะไม่มีใครเรียนวิชาต่อด้วน
อ๋อจริงๆเป็นวิชา
ก็เป็นวิชาที่ว่าเป่ายันก่อเพชรสะเดาะเคราะห์
อ๋อ อ๋อ
สมัยหลวงพ่อเป่านี่นะคนท้องอ่อนๆมานี่เด็กออกมานี่ยันติดหน้าผากเลยนะ
หืม เหรอ โอ
<laughs> ยันติดหน้าผากเด็กออกมาเลยนะสมัยหลวงพ่อนะ
้ ตอนท่านตอนเด็กทอกคลอดเนี่ยนะ
แล้วทีนี้ว่า พระองค์ไหนองค์ไหนมาก็เข้ามาเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อเนี่ยแต่ไม่ขอเรียนวิชา วิชาที่ว่ายันก่อเพชร
ครับ
แล้วหลวงพ่อบอกว่าแล้วเราเป็นเจ้าของวิชาเราจะไปให้เขาทำไมล่ะก็เมื่อเขาไม่มาเรียนกับเรา
อืม
ก็ไม่มีใครมาเรียนก็คือว่าด้วน ตอนนี้ก็ไม่มีใครเป่าได้เป่ายันก่อเพชร
อืม อ่ะแล้วทำไมผมเคยเห็นที่เป็นลักษณะเหมือนเครื่องรางเนี่ยที่เป็นเหมือนเพชรนะครับเป็นตุ้มๆอ่ะหรือว่าเป็น
อันนั้นเป็นในที่ว่าเป็นที่เหน็บจะเป็นประดับพวกว่าสำกัดพวกอะไรเนี่ยครับ
สิริมงคล
ครับผมสิริมงคลครับเนี่ยส่วนมากถ้าสมัยหลวงพ่อนี่จะมียันเกาะเพชรด้านหลังหมด
อืม
ด้านหลังหมดเลยยันเกาะเพชร
ถ้ายุคทันหลวงพ่อนะครับ
ครับผมถ้าทานหลวงพ่อนะทานหมด
ขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
อันนี้เรากำลังจะพาเพื่อนๆนะครับไปชม วิหารแก้ว ซึ่งข้างในตัววิหารเนี่ยก็จะมี สรีระสังขารนะครับของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ก็จะมีเวลาเปิดปิด2รอบนะครับ ช่วงเช้าเนี่ยจะเปิด 9 โมงถึง 11 โมง 45 ช่วงบ่ายเปิดบ่าย 2 ถึง 4 โมงเย็น
เคยมากับเจ๊วรรณาเลิงขี้เลิง
กลับวันอาทิตย์คือเกี่ยวกับ
เหนียวอะไร เหนียว
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
ครับน้ำมนต์และยาหม่องหลวงพ่ออยู่ด้านนี้นะครับน้ำมนต์และยาหม่องนะครับ
ชั้นวางด้านหลังได้ครับ
ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วนะครับอย่าลืมน้ำมนต์ยาหม่องหลวงพ่อกลับบ้านนะครับ
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
รองเท้าเราอยู่ไหน
ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ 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 ห้ามวางรองเท้าบริเวณหน้าประตูใส่ลิ้นชักหรือชั้นวางด้านหลังได้ครับ
อย่าลืมน้ำมนต์และยาหม่องหลวงพ่อกลับบ้านนะครับน้ำมนต์และยาหม่องหลวงพ่อนะครับอยู่ด้านนี้นะครับ ไหว้หลวงพ่อเสร็จแล้วท่านใดลืมน้ำหม่องหลวงพ่อกลับบ้านนะครับ
โอ้
เอาด้วยกันก็ได้เนาะ ไม่มีแบงค์ย่อยอ่ะ
ก็มี20นะ
ออกมาแล้วนี่
ถ่ายได้
ถามเรื่อง